So what happened to him?
เกิดอะไรขึ้นกับทริสล่ะ
They end up like you?
เป็นเหมือนเธอไหม15 มิถุนายน 8:57 น.ทริส
She was captured.
เธอถูกจับไปฉันจำได้ดี
But I don't know what happened to
แต่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดันเต้
Damn it.
ให้ตายสิ แม่งเอ้ย
You can't travel through here in a car.
นายผ่านตัวนี้ด้วยรถไม่ได้หรอก
We know.
เออรู้แล้ว รอนายอยู่นั่นแหละ
There's only one way up that tree.
มีแค่ทางเดียวไปบนต้นไม้นั่นแต่เราเดี๋ยวนะขอเตรียมตัวก่อน
I'm glad to see you look
ดีใจที่เห็นเธอสบายดี
You too, I guess.
เหมือนกัน
I found these.
อ้าวเนี่ยของ
Use to you. They're yours.
น่า
Wow, I can make something truly awesome out of this.
มันต้อง แปลงไอติสุดยอดมากกว่าเตดแน่นอน
Shocker. Can we trust him?
ในหัวตั้งไว้ใจได้ไหม
Your guess is as good as mine.
ก็เดาไม่ออก
He might be useful.
แต่เขามีประโยชน์อยู่
Enough talking. Get some rest.
พักผ่อนเถอะ
You need it.
อุโมงค์ต้นไม้ไครฟอร์ด อ้าว
Yo,
อ้าวเลดี้ตื่นเถอะ ลุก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 
Work.
ไปแยกกัน
I was just told to get some rest.
เห็นแล้วฉันพักผ่อนเยอะ
You were just told to get some rest?
หมอน้าบอกให้พัก
Well, we need to make a path.
นี่
So start digging.
ไป ขุดหลุม
Come on, get up,
เร็ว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 น่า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 
Got something to wear that's good for digging?
แสงคุณธรรม แสงคุณธรรมบังใจ ไป มาอัพมาอย่างสักอย่างไปเลย เก็บเอาตาหน้าอย่างเดียว มาตลอด ไอ้อย่างก็การเชื่อมต่อผมไม่ได้เชื่อมต่อสักอย่าง เอาไป ไข่อยู่ไรวะอ๋อไอ้ นั่นนี่ วี ไอวีไอวี นี่ไออย่างวะตัวไม่เหรอ อ้าวสวัสดีจิ้งเหลน รอยออด สมจื่ออยู่แล้ว จิ้งเหลนจิ้งเหลน บ้านผมห้องจะเลือกเกี้ยง เล่งล้อเล่งล้ออ้าวสวัสดีสวัสดีเล่งล้ออุ้ย ไม่ได้แดก นี่หักเลือด มากาแตกแล้วมึง มา อ้าวอ้าว เดี๋ยวมุมกล้องมุมกล้องมุมกล้อง อ้าวไม่ได้กินแล้ว เดี๋ยวไอ้ไลออดมันไปไหนวะจะเลิกเกี้ยง
You can follow if you want, but I'm going ahead.
ไหม อ้าวอ้าว มันต้องมีของให้เก็บกะ ว่าแล้ว เก็บ ผู้บ่าวแขนปุด กับปืน เดี๋ยว ก่อนนะ อ้าวหินสีทอง เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันต้องแล้ว เริ่มชิ้น ก่อนนะมันมีตังบนไปมั้มันน่าจะมีแล้วไป เล่งล้อกันเอามาได้เอา แขนกลคนแปรถาดมาเดี๋ยวต้องทำใจหน่อย อ้าวใส่โหม่กันเลย สับก่อนได้เปรียบครับผม แตก อ้าวได้แขน อู้ มันคือประตูทางผ่าน เว้น ขวางทางขวางทาง อย่า ไอ้ยังวะโอ้โห เท่เท่เท่ เหลือรถนิดหน่อยหลังจากที่โดนจิ้มมาตะกี้นี่ อีโมอันเบลอ อ้าว เอาเจาะมัดทะลวงมัดทะลวง เอา โมแตกโมแตกอุ้ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่จะเลิกเกี้ยงนักจะเลิกเกี้ยงนัก เอาเต็มเต็มหงาย ไปต่อไปต่อ เฮ้ยไอ้อย่างวะอ๋อแรกทับ เอาป้อมไฟฟ้าป้อมไฟฟ้าโอเค บัดต้องใจเด้อไอ้พวกแรกไทม์ ไอ้แรกไทม์นี่มันได้มาจากไอ้อย่างก็ ไอ้หงอนมานินมังกร นี่ลงไป ลงไปลงไปลุยต่อ รากงอกกันเลยทีเดียวนะเจ้า ไอวีไอวี อะไรเสียงไอ้นกมันมาลอยมาไก่เลย เร่งล้อเร่งล้อ
This was the right way.
ต้อง
Nailed it.
ไม่ใช่ ทางนี้แน่ๆมั่นใจ
Better push on ahead.
มั่นใจกับอีโมลอยอยู่เต็มหน้าน่ะ สั่งหารอีโมก่อนคันแรก โอ้กำลังเล็งมันเล็งมันเอาไป โดนเต็มๆ นี่นักบิด เพลงดาบนักบิด เพลงดาบสิงนักบิด มา กัน เงี้ยเสียงแปลกๆเสียงแปลกๆมันจะเงี้ยละเสียงมันออกเป็นเสียงอื่นมากกว่า โอ้หล่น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  สะดุดรักสะดุดรัก อ้าวทะลุมิติไปต่อ กันหลังเหล่งมัน
Okay, guess I'm going down.
อ่ะลงไปตั้งหลุมกันเลย มันต้องปะอย่างแต่มันประหลาดประหลาดกว่านี้แน่นอน ก่อน มันต้องมีอย่างคือเก็บ ต้องอัพตัวซะหน่อย เสียงบีทรถเครื่องนี่แบบ รำคาญได้เหมือนกันนะ เครื่องร้อนเครื่องร้อนพร้อมบวกพร้อมบวก มา อ้าวมีเลือดให้เก็บจะนี่มันต้องเจอของแข็งอย่างแน่นอน แน่บ่ได้ให้กูไปสบายสบายนะมึง อุ้ย เอาไปแถม ว่าแล้วมาได้กูได้ไปสบายๆแน่นอน นี่ดาบ เพลงดาบสิงห์นักบิด โดนสวน อ่ะลองของไม้หน่อย1 2 3ระเบิดพลัง เน่ เอาคลั่งคลั่ง อ้าวพี่คลั่งถือดาบคู่เน่ โอ้ยโดนด้านหลังโดนด้านหลัง ก่อนถอยไอ้หนามพวกนี้ก่อน เอาละมาเล่งล้อเล่งล้ออ้าวมอบมอบ เล่ง เอาตายง่ายๆซะงั้น กูนี่ อ้าว ยัง เสียแขนไปสองข้างเลยมันต้องมีแขนสำรองให้เก็บอย่างแน่นอนสักอันสองอันแถวๆนี้แหละ ว่าแล้วเจอแขนกล้วยนี่แขนหัวกล้วย แขนหัวกล้วยพลังมันก็จะเหมือนไอ้ แขนสว่านอะ ขอเก็บของแป๊บ อ๋อไปต่อเอ้า Buster Arm เหรอไอ้น่าสนใจ ตัวนี้น่าลองเล่น อ้าวผีบันไดเลื่อน อ้าว ผีบันไดเลยเอ้ยพลังเหมือนไอ้นี่เลย ไอ้พลังเหมือน Devil Arm ของภาคซี เอาเข้ามาเข้ามา เอาหัวเราะหัวเราะหัวเราะ สู้กับแกไม่ยากอะ มาเป็น ดาบกรรไกรแบบ มาเป็นดาบกรรไกรเองอย่างวะ เอามาเพลงนั้น เอกการ์ตูนเรื่องอย่างวะ เอาคิวละคิวมาเป็นดาบกรรไกรแบบคิวละคิว แนะนำได้การ์ตูนบ้าพลังแห่งยุคโอปอปุเรนลากัน เอาไปสต็อปอ้าวเจอของดี นี่โอเวอร์ เก็บได้ อ้าวอีโมขนาดใหญ่มาตั้งสองอีโมไปเอาอีโมได้กันดีวะ เอาอีโมนี่ก่อนกันเลยกัน เอาอีโมนี่ก่อน ลากเลือดอยู่ซุ่มนี่ ออโต้เมติกอ้าว สัตโมสอง ถอย จะเลิกเกี้ยงมากำนักเก่าปะ โอ้โดน มานักมานักเก่งบอกกลัวมานัก มาเอาได้อยู่ได้อยู่ เกือบไม่รอด เจอดับเบิลอีโมเข้าไป เกือบดับ พร้อมจะเลิกเกี้ยงแห่งฝูงใหญ่ เดี๋ยว เอ๊มันต้องไปทางไหนวะ ซ้ายขวาอ่ะขวาไล่ซ้ายดี อันแน่ ไล่แต่ตันฮ่า เอ้าขึ้นมาไหนแล้วเนี่ย ว้าว เก้าไม้ใหญ่ ใหญ่แต่ใหญ่ว่า เดี๋ยวหามุมสวยๆดีกว่า เดี๋ยวขอมุมรอๆนี่ เดี๋ยวอ้าว แสงสาดเกินไป อ๋อดัน เนโรหน้ามึนมากเลย ว่าละต้องมีของดี อ้าวแตกง่ายๆเลย โอเคไครฟอร์ดเหรอ ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้ดูต่างๆเอา ไปแล้วอันนี้ก็ว่ากันก็ ไปดีกว่า เอาแต่ต้องลงไปตั้งลุ่มในอ้าวนั่นอะไร นี่อย่างอะละครเวที หรือเปล่าแม่จัดงานคอนเสิร์ต งานคอนเสิร์ตที่สวยงาม ขอสักช็อต อ้าวโรมิโอกับจูเลียต เนโรคือโรมิโอ วีคือไม่ใช่ วีคือจูเลียต นี่เดินมาด้วยความเท่ นี่คือ มาด้วยความหล่อเท่ อัศวินผู้ไร้ตา มาพร้อมกับ นี่มาเป็นบอยแบนด์
<laughs> Nice.
เชี่ย แม่ง
The band back together, huh?
กูว่าละแม่งมันต้องอ้วกเป็นบอย แบนด์
What evil lurks,
ที่สิงสู่ของปีศาจ
I must destroy.
นี่ฉันจะต้อง ทำลายให้มัน
I thought that was the plan all along.
งานประจำอยู่แล้ว นี่เวทีถล่ม เพื่อความเท่ แม่เล่นสไลด์ดิ นี่ เย็ดเค อ้าวกู โอ้โหฟาดเต็มๆเลย ไอ้บอยแบนด์ เอาไปอุ้ย ก็แตกไปยังได้อยู่ เอานี่ถนัดกว่า เอา power bomb นี่ power bomb ก็แตก ต้องชาร์จเอาถอย ไอ้ย่า เอานี่หนึ่งสอง สู้เฮก เอามา หนึ่งหมอมแตกหนึ่ง อ้าว เล่นตัวปอมันก่อนเลย เล่นตัวปอมันก่อนเลยอ้าว เอาไปเอาชิบหายแล้วกู แขนแตก ฮ่าซับ ว้าวเวท ฟาดฟาดเดี๋ยวฟาดเดี๋ยวฟาดเดี๋ยวมาตายกัน มาตายหน่วยมาตาย จะอึดไปไหน โอ้ อ้าวแสงสว่างนี่ปลายอุโมงค์ ได้แตกสอง โอ้โดน โอ้ดาบเบอร์เซอร์ ไอตัวใหญ่นี่ต้องเอาอะ โอ้จะตายจะตายจะตาย มันไปหน่อยมันไปหน่อย โอ้เกือบดับ เงาโกเดเฮลยังเต็มหัว อีกสู้กันมวยไหม อ้าวสไลเดอร์
Took us long enough to get here.
เฮียแม่งโคตรเท่
What?
ว้าว
Tired already?
หมดแรงแล้วเหรอ
I've just remembered something.
ว่าจะได้ออกแรงอะไรอีก สักนิดนึง
This town was attacked once before.
Is that so?
แล้วเป็นไง คิดอะไรออกล่ะ
I was here.
ฉันเคยอยู่ที่นี่
I can still see it.
ตอนนี้ยังจำได้
In fact, I was playing right here.
ฉันเคย นั่งม้าไม้ที่นี่
That was the house.
นั่นคือบ้านของฉัน
This is where we part ways.
เราจะแยกกันตรงนี้
You go ahead.
นายไปต่อ เลย
You're gonna miss all the fun.
อย่าพลาดความสนุกไม่หรอก
No. I must seek out the Devil's Sword Sparda.
ฉันตามหาดาบปีศาจสปาร์ดานะ
What? Yeah, I don't think that's such a good idea.
อะไรนะ
Trust me.
ฉันว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ เชื่อดิ
You're not the only one who thinks so.
ไม่ใช่แค่นายหรอก
But to win this fight,
แต่เพื่อชัยชนะ
we're going to need all the help we can get.
เราต้องใช้ ทุกอย่างที่มี
Not the only one.
ไม่ใช่อย่างเดียวสินะ
What the hell aren't you telling me?
ไม่เอ้ยนี่ปื๊ดแรงเอมันไปหน่อยตัดจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ตอน8นะจ๊ะ